สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้ว่าพามาเที่ยวที่นอกเมืองนะคะ ขับรถจากบ้านแอวาประมาณ 2 ชั่วโมง ตรงนี้เป็นหมู่บ้านซัมเมอร์นะคะ รอบๆตัวแอวาก็จะมีแต่บ้านซัมเมอร์ทั้งนั้นเลย บรรยากาศดีมากนะคะ อากาศดีมากแบบดีสุดๆเลยนะคะ จะให้ดูนะคะนี่ เป็นบ้านซัมเมอร์ที่เขาให้พนักงานนะคะ มาเช่า ใช้เวลาว่างกับครอบครัวเช่าเป็นอาทิตย์ หรือว่าจะเช่าแค่ 3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย เราต้องจองเวลาประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ถึงเราจะได้มา เขาต้องจองเวลาที่เราจะได้มานะคะ มันจะราคาถูกกว่าเราไปนอนโรงแรมนะคะ ถ้านอนโรงแรมก็คืนหนึ่งมันก็จะแพง แต่นี้ถ้าเราเหมาเป็นอาทิตย์มันก็ไม่แพงนะคะ ถ้าเหมาแบบอาทิตย์หนึ่งหรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ ราคาไม่แพง จับต้องได้แล้วก็พาลูกพาหลานมาเล่นนะคะ มาใช้ชีวิตแบบคนไอซ์แลนด์เขาใช้กัน ทำงานเหนื่อยก็ต้องพักผ่อนนะคะ อยู่ที่บ้านก็พักผ่อน แต่ว่ามานี่มันมาอยู่ใกล้ธรรมชาตินะคะ มาอยู่ธรรมชาติแล้วก็บริเวณแถบๆนี้นะคะ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่คนไอซ์แลนด์แล้วก็นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเขามาเที่ยวนะคะ ที่นี่นะคะ มันอยู่ไม่ไกลนะคะ ว่าขับรถประมาณ 15 นาทีก็จะถึงน้ำพุร้อนจะถึงน้ำตกใหญ่นะคะ มันเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวเขาจะต้องมาเที่ยวที่แถวๆนี้นะคะ แล้วก็พื้นที่แผ่นดินตรงนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้มันก็จะราคาแพงนะคะ มันจะไม่ค่อยมีบ้านคนนะคะ มันจะเป็นแต่บ้านซัมเมอร์นะคะ เนี่ยที่ดินตรงนี้มันจะแพงมากเพราะว่าเขาเรียกว่า union เนาะสหภาพแรงงานนะคะ ที่เราจ่ายเงินให้เขาเนี่ยนะคะ ที่เขาดูแลเราเวลาเราเจ็บป่วย เวลาเราเรียนหนังสือหรือว่าเวลาเราต้องลาป่วยนานๆอะไรเงี้ยนะคะ เป็นคนป่วยนานๆเนี่ยสหภาพแรงงานเขาจะมีเงินชดเชยให้เราแล้วเขาก็จะมีสวัสดิการอันนี้นะคะเนี่ยบ้านพักร้อนให้เราเช่า เพราะฉะนั้นที่ดินตรงนี้นะคะ มันจะแพงมากๆ เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศเนาะใครๆก็อยากได้ที่ดินตรงนี้ เพราะว่ามันปลอดภัยนะคะ ตรงนี้มันจะไม่มีแบบไอ้เรื่อง แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดอะไรเงี้ยนะคะเขาถึงอนุญาตให้สร้างบ้านซัมเมอร์ให้สร้างที่อยู่อาศัยได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถือว่าปลอดภัยแล้วก็ ใกล้กับตัวเมืองหลวงนะคะ ขับรถแป๊บเดียว นี่ค่ะแต่ว่าครั้งนี้ได้เบอร์30นะคะ แถวๆเนี่ยว่ามาอยู่เกือบหมดทุกหลังแล้วนะคะ <laughs> อันวันนี้ได้เบอร์30นี่ค่ะ ก็จะเป็นบ้านแบบนี้นะคะนี่ นอนได้เป็น10คนนะคะ เห็นเล็กๆอย่างนี้เพราะว่ามันมีชั้นดาดฟ้าด้วยเขาให้เด็กๆขึ้นไปนอน เด็กๆชอบนอนบนดาดฟ้า แล้วก็เตียง2ชั้น แล้วก็เตียงใหญ่แล้วก็โซฟา นอนได้เป็น10คนนะคะ แต่ทีนี้ แอว่ามาแบบ มาหลายปีแล้วนะคะ มันก็จะได้นอนทุกหลังแล้วแหละ <laughs> แทบจะทุกหลังแล้วนะคะ มากี่ครั้งกี่ครั้งนะคะ บางทีเราก็จะได้เบอร์ บ้านหลังเก่า บางทีเราก็จะได้บ้านหลังใหม่ แล้วแต่บ้านจะว่างไม่ว่างอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ ในแต่ละครั้งอาจจะไม่เหมือนกัน บางครั้งก็ซ้ำกันอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูวันนี้อากาศดีมากมาก โชคดีมากนะคะ ปลายเดือนตุลาแล้วอากาศเหมือนตอนซัมเมอร์เหมือนตอนกรกฎา ไม่เคยเจอแบบนี้นะคะ ว่าอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วนะคะ นี่ถือว่าเป็นแบบ เป็นโชคหลายชั้นมากที่อากาศดีนะคะ แบบสุดยอดมากเลยอากาศไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ คิดดูดิ ปลายเดือนตุลาไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ ใส่แค่แจ็คเก็ตบางๆก็อยู่ได้แล้วอ่ะ อันนี้เป็นห้องซาวน่านะคะนี่บ้านหลังแรกนี่เป็นห้องซาวน่า แล้วบ้านหลังคาสีเขียวนั่นเป็นกองอำนวยการนะคะ แล้วก็จะมีห้องซักผ้า มีเครื่องซักผ้าให้เราใช้บริการ ส่วนตรงที่เป็นสีเทาๆนี้นะคะ เป็นที่ทิ้งขยะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะมี shop เล็กๆนะคะ shop เล็กๆขายพวก แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แฟบอะไรเงี้ยที่คนลืมเอามาจากบ้าน ถ้าเป็นหน้าร้อนฤดูร้อนก็จะมีไอติม มีไอติมอยู่ในตู้ฟิตให้เด็กๆวิ่งซื้อกันนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ทั้งหลังธงเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเด็กๆเล่นกัน สมัยก่อนลูกไอ้ว่ายังเล็กๆนะคะ ว่าก็จะจองบ้านตรงนู้นเลย ตรงหลังแรกๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ติดกับสนามเด็กเล่น เราก็จะเลือกเอาบ้านหลังที่ติดกับสนามเด็กเล่นนะคะ เพราะว่า เราได้ดูแลลูกเราวิ่งเข้าวิ่งออกได้นะคะ คราวนี้ลูกโตแล้วนะคะ ลูกโตแล้วก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกนะคะ คือเอาหลังไหนก็ได้ เอาหลังไหนก็ได้ตอนนี้นะคะ ดูค่ะนี่ไม่มีใครอยู่ถาวรนะคะ ก็จะอยู่แค่ เป็นแบบเวลาพักผ่อนบ้านซัมเมอร์2 วัน 3 วัน หรือว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ ข้างหลังหลังคาสีเขียวนะคะ ข้างหลังตรงตีนเขาตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นน้ำนะคะ เป็นแม่น้ำน้ำมันไหลมาจากภูเขาน้ำแข็งนะคะ แอว่ายืนอยู่เนี่ยว่ายังได้ยินเสียงน้ำไหลนะคะ เคยมีครั้งหนึ่งแอว่าเดินไปจนถึงน้ำเลยนะคะ จนถึงแม่น้ำเลย แต่ตอนนี้ไม่ไหวนะคะ สุขภาพร่างกายไม่ไหว <laughs> เดินไม่ไหวไปจนถึงนู่นน่ะ เดินไกลนะ เดินเป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะถึงไอ้ที่น้ำนะคะ ตรงสายน้ำแม่น้ำตรงนั้นน่ะ ตรงตีนเขาเลยนะคะ เราต้องแบบขับรถไปจอดใกล้ๆ แล้วเราก็เดินไปเป็นชั่วโมงอ่ะ กว่าจะถึงน้ำอ่ะ มันก็สวยบรรยากาศมันก็สวยน้ำมันก็จะนิ่งแบบน้ำนิ่งไหลลึกอ่ะ แล้วก็บรรยากาศจะได้ยินแต่เสียงน้ำไหลเท่านั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย บรรยากาศตรงน้ำจะเป็นอย่างนั้นนะคะบรรยากาศดีสุดๆเลย อากาศดีมาก พูดถึงเราอยู่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ เราทำงานแล้วเราก็เสียภาษีเนาะ แล้วเราก็เสียเงินให้กับสหภาพแรงงานเรานะคะ เขาก็ดูแลเราดีนะคะ สวัสดิการดี เราเรียนหนังสือเรียนภาษาไอซ์แลนด์เขาก็เบิกค่าเรียนคืนให้เรา เราเจ็บป่วยเขาก็ดูแลเรายามที่เราทำงานไม่ได้ เพราะเราเป็นสมาชิกเขาเนาะเขาก็จะดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะ ให้เงินชดเชยสำหรับผู้ป่วย ให้เงินชดเชยสำหรับคนที่ทำงานไม่ได้นะคะ ดูแลเราเป็นอย่างดี นี่นะคะ ชั้นบนเนี่ยมันจะเป็นห้องใต้หลังคา เด็กๆชอบขึ้นไปนอนนะ นอนได้หลายคนด้วย มีบ้านเล็กๆอย่างนี้ดีนะคะ เพราะว่ามันเก็บบ้านง่ายทำความสะอาดง่ายแล้วก็เร็ว ถ้าว่ามาหลายๆคนนะคะ ถ้าลูกหลายๆคนมาด้วยก็ต้องเอาบ้านหลังใหญ่ แต่ทีนี้บ้านหลังใหญ่อ่ะ มันเก็บบ้านนานนะคะ <laughs> เราต้องเก็บเยอะในนี้มีห้องเสื้อผ้า ห้องซักผ้าด้วยนะคะนี่ เครื่องซักผ้าอยู่ข้างใน ดีมาก อันนี้เป็นบ่อน้ำร้อนนะคะ เขาเก็บแล้วเมื่อกี้นี่เขาเปิดหลานเล่นอยู่นะคะ หลานว่าเล่นน้ำเมื่อกี้ ตอนนี้ปิดแล้วไม่มีใครเล่น เดี๋ยวความร้อนมันระเหยออกไปหมดนะคะ ต้องปิดอ่าง นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าฤดูร้อนเนี่ยดอกไม้ใบไม้มันก็จะเยอะนะคะ แต่ตอนนี้มันร่วงหมดแล้วนะคะ รอสโนว์มา เดี๋ยวเดือนหน้าหิมะตกแน่นะคะ เมื่อคืนนี้มีแสงเหนือนะคะ แสงเหนือก็จะเต็มท้องฟ้านี่แหละ แสงเหนือขึ้นมาเมื่อคืนนี้ประมาณทุ่มกว่าๆหลานนะว่าเขาเล่นน้ำอยู่นะคะ หลาน5 ขวบ เขาเล่นน้ำอยู่นี่ แต่ว่าก็อยู่ข้างในบ้านกับ หลานอีกคนหนึ่งแล้วก็แฟนนะว่านะคะเขาอยู่ข้างในกัน หลานก็เล่นอยู่นี่เนี่ย เล่นน้ำ เขาบอกเฮ้ยทุกคนทุกคนเขาตะโกนเรียกทุกคนเลยนะ ทุกคนทุกคนมาดูเร็วๆท้องฟ้าเป็นสีเขียวเขาบอก <laughs> เขา5 ขวบเขายังไม่รู้จักคำว่าแสงเหนือนะคะเขาก็เรียกทุกคนทุกคนออกมาดูเร็วๆที่ท้องฟ้ามันเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าก็ตกใจเนาะก็เลยรีบวิ่งออกมาดู อ๋อมันเป็นแสงเหนือ หลาน5 ขวบ นี่ค่ะ ให้ดูรอบๆบ้านเป็นอย่างนี้ บ้านฝรั่งเขาแข็งแรงนะ เห็นเขาอย่างเงี้ยเขาแข็งแรงเห็นไหมเขาไม่ได้ใช้ตะปูอะไรมากมายนะส่วนมากใช้น็อต ในการสร้าง นี่ค่ะ บ้าน แข็งแรง บ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่นะคะ เมื่อปีนู้นนะคะ ลูกว่ายังเล็ก จะเล่าให้ฟังปีนู้นนะลูกเรายังเล็กนะคะ แล้วคราวเนี้ย เราก็จะมาเล่นจุดพลุจุดอะไรกันตรงนี้นะคะ รถก็จะไปจอดไกลๆ แล้วก็มันจะมาจุดพลุกันตรงนี้ คราวเนี้ย ไอ้พลุอ่ะ พลุมันไม่พุ่งขึ้นฟ้านะคะ <laughs> มันวิ่งไปตรงหลังบ้านตรงนั้นนะคะน่ะ มันวิ่งไปหลังบ้านนั้น ไอ้พลุที่เราจุดมันไม่ขึ้นฟ้า มันก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแล้วทีนี้ไฟอ่ะ มันไหม้ต้นหญ้า โอ้โห พวกไอ้ว่านะอยู่กันตั้งหลายคนตอนนั้นนะคนผู้ใหญ่ก็ตั้งหลายคนนะปีนั้นสนุกมากเลย แล้วผู้ใหญ่ก็ตั้งหลายคนช่วยกันวิ่งไปดับไฟ ไฟลามทุ่งอ่ะเขาเรียกไฟลามทุ่ง โอ้ยวิ่งดับไฟกันวิ่งวิ่งวิ่งเอาน้ำ ที่อยู่ในอ่างน้ำบ้านนั้นน่ะ ช่วยกันวิ่งมาดับไฟกันใหญ่เลยอ่ะรีบเรียกเขาเรียกเคาะประตูให้เขามาช่วยกันดับไฟ <laughs> ปีนั้นเป็นวรรณกรรมที่จำไม่ลืมเลยนะคะ พอเราจะจุดพลุนี่เราจะต้องคิดว่าไอ้พลุของเราเนี่ยมันตั้งขึ้นฟ้าจริงๆ ตอนนั้นปีนั้นมันคนเยอะเนาะมันหลายคนมันก็ต่างคนต่างตั้ง ต่างคนต่างจุด ลูกมั่งเพื่อนลูกมั่งอะไรมั่งเต็มบ้านในว่าเลยตอนนั้นอะ นี่แหละเกือบทำบ้านเขาไฟไหม้ปีนั้น <laughs> ไฟลามทุ่ง เอาน้ำในอ่างที่เขานั่งแช่มารีบมาดับไฟอะคิดดูดิ ตลกจะตาย จำไว้เป็นบทเรียนนะคะ เล่นพลุต้องระวังมากๆ นี่ค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย ตรงนู้นแต่ว่าให้ดูควันตรงนู้นนะคะ ควันตรงนั้นมันเป็น บ่อน้ำร้อนนะคะ เมื่อก่อนต้นไม้มันเล็กๆนะ มันก็ยังเห็นควันชัดเจน ตอนนี้ต้นไม้มันบังหมดแล้วนะคะ ควันตรงนู้นนะคะ มันเป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่มันขึ้นมานะคะ แล้วทีนี้บ้านนั้นเขาใช้เป็นที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ เมื่อก่อนต้นไม้มันต้นเล็กๆเนาะ แอว่าอยู่ที่นี่ 30 ปีแล้วนะคะ อยู่ที่ไอซ์แลนด์ 30 ปีแอว่ามาปีหนึ่งก็สองครั้งสามครั้งนะคะ ที่บ้านซัมเมอร์ ก็จะเห็นความแตกต่างทุกๆ ครั้งที่เรามา จากต้นไม้เล็กๆ ก็คิดดูแล้วกัน จากต้นไม้ต้นเล็กๆ กลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ยค่ะ ความเปลี่ยนแปลง เรามากี่ครั้งสภาพอากาศจะไม่เหมือนกันนะคะ สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงตลอดทุกครั้งที่เรามา เพราะฉะนั้นรูปภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆ ที่เราได้มันก็จะแตกต่างกันนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่มีอะไรมากอยากให้ดูบรรยากาศของขั้วโลกเหนือนะคะ ว่าตอนนี้ปลายเดือนตุลาแล้วเป็นยังไง เขาอยู่กันยังไงนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ